สวัสดีค่ะ หนูชื่อ miran แล้ววันนี้นะหนูจะมาโชว์การแต่งหน้า ค่ะ เป็นลูกกระจันบิวค่ะ แล้วก็คลิปวันนี้นะคะ คุณน่าจะเคยเห็นยูทูบเบอร์คนอื่นแต่งหน้าแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้นะหนูจะมาโชว์การแต่งหน้าเพราะส่วนใหญ่ยูทูบเบอร์คนอื่นนะคะเขานะแบบแต่งหน้าเร็วแล้วแบบเขาจะไม่ดันไม่ดูมาก แต่วันนี้จะทำให้ดูหูใกล้ๆเลยค่ะ แล้วก็ถ้าแล้วต่อไป แล้ววันนี้เธอจะต้องการ blush on เธอจะต้องการ blush on ค่ะ เฉดนี้นะคะ แบบที่ไม่มี glitter อะ bronzer หรือ อายแชโดว์เฉดนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เธอจะต้องการอายแชโดว์เฉดนี้ที่มันจะเขียนว่าเพียแค่นี้ค่ะ พับอะไรก็ได้ไม่ต้องพับแบบนี้นะคะ lip liner หรือลิปสติก แปรง มาสคาร่า คอนซีลเลอร์หรือรองพื้น และสุดท้ายคือแปรงอายแชโดว์ค่ะ แล้วก็เราจะเข้าไปในวิดีโอค่ะ ไปกัน ค่ะ อย่างแรก เธอจะใช้ไอคอนซีลเลอร์เธอค่ะ
อืม
หรือรองพื้น อย่างแรกเอาไปทาที่หน้าค่ะ
อืม
นี้ ใช้พับเธอ เอาทางหน้าเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ถ้าเธอรู้นะคอนซีลเลอร์นะมันจะเวลาโดนน้ำมันจะไม่หายมือรองพื้นค่ะ คือคอนซีลเลอร์มันจะใช้ได้ดีกว่าค่ะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปทาตรงคอนซีลเลอร์ตรงที่มันแบบไม่ดูไม่ดีอย่างเช่นใต้ตาเธอ แบบนี้ค่ะ อย่าลืมใต้อีกอันหนึ่งนะคะ ใช้พับอีกทีหนึ่งค่ะ แตะใต้ตา คือถ้าเราอยากให้มันสวยคือให้มันเนียนๆค่ะ อีก ไหมคะ แบบนี้ค่ะ พอมันเนียนๆมันจะดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรตรงนั้น ต่อไปคือมาสคาร่าที่เหลือตัวคอนซีลเลอร์หรือรองพื้นเดี๋ยวทำต่อไปค่ะ มาสคาร่านี้สีอะไรก็ได้ แม่ลืมตาให้หน่อย ที่ขนตาค่ะอันนี้ ถ้าเธอใช้มาสคาร่าสีดำยิ่งดีนะคะ ก็ไม่ใช่ค่ะก่อนที่เธอจะใช้ตัวมาสคาร่า ให้ใช้สกอตเทปก่อนค่ะ นี่ แปะที่ตาค่ะลืมตาค่ะแม่ แล้วก็ทาตัวมาสคาร่าเข้าไปแล้วเวลาแล้วถ้าเธอติดตรงตาก่อนมันแบบไล่ตัวมาสคาร่าโดนนะคะมันจะไม่ไปที่ตาตรงอื่นมันจะไปอยู่ที่สกอตเทปอย่างเดียว แบบนี้ค่ะ นี่ จะลืมอีกตาหนึ่งนะคะ ลืมตาไหม ถ้ามันหลุดไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงค่ะ แค่ใช้เล็บเธอก็ได้ นะคะ
อืม
ทำทั้งสองตาค่ะ
อืมพอแล้วเอามา
แบบนี้ พอเสร็จแล้วมันจะอย่างนี้ค่ะ
อืมอืมค่ะค่ะ
เห็นไหมคะ
เห็นแล้วค่ะ
ต่อไปเธอใช้ตัว bronzer เธอ หรือตัวอายแชโดว์
อืม
โอสีไอตัวเฉดที่หนูโชว์ให้ดูค่ะ ใส่เข้าไปค่อยๆถ้าเธอกลืนไม่เป็นไร นะคะ ให้ไปตัวอายแชโดว์ โอ้หรือตัว bronzer ส่วน bronzer ก็ดีกว่าอยู่แล้วค่ะ ไปตรงแก้มเธออันนี้ ค่อยๆใช้ตัวพับเธอหน่อย แบบนี้ค่ะ ถ้าเธออยากให้หน้าดูดีกว่านั้นให้สามารถเลยตัว bronzer ไปค่ะ หน้ามันจะให้ดูเหมือนในตัวผิวเธออะไรสักอย่าง เป็นอย่างนี้ค่ะ ใช้ตัวแปรงให้มันดูคล้ายๆแบบ อันนี้ดูมันดูสวยๆหน่อยให้มันดูเนียนๆแบบนี้ค่ะ
เสร็จยังคะ
ต่อไปเราจะทาตัวตาใช้ตัวแปรงอายแชโดว์เถอะค่ะ และตัวสกอตเทปมันทำเฉยมากเฉยเอาเถอะ หลับตาค่ะแม่ ติดประมาณนี้ค่ะ ให้เจ๊ได้คล้ายทำหางตา ถ้าเธอเห็นมันจะมีตรงองค์ขอบตาตรงนี้ค่ะ ที่มันจะให้ดูว่าตัวหางตาตรงไหน แล้วก็อย่างแรกให้ใช้ไอตัว blush on เธอก่อน คือเฉดแรกของเธอค่ะ นี้ ทาตรงตา แล้วก็ตรงขอบตา ก่อนที่จะถึงสกอตเทปที่ทำให้มันเข้มกว่า แล้วค่อยๆอ่อนขึ้นแล้วก็อ่อนขึ้นค่ะ ประมาณนี้ ต่อไปใช้ตัวอายแชโดว์ของเธอ หรือบรอนเซอร์ แต่อายแชโดว์มันดีสุดอยู่แล้ว ตัวเฉดของอันนี้ที่บอกให้อย่าลืมตาหลับตาค่ะแม่ ไว้ตรงขอบตา ตรงขอบตาตรงสุดท้าย ไอให้มันแบบ เข้มหน่อย แล้วก็ค่อยๆทำให้มันอ่อนขึ้นออกมา นี่ค่ะ เสร็จ ต่อไปใช้เฉดอันนี้ ข้างบนตาค่ะ แบบนี้ นี่ค่ะ สุดท้าย เอาตัวสกอตเทป แล้วก็ใช้ตัวเฉดเดิมมาทำแบบนี้ แล้วก็สุดท้ายคือตัวเฉดนี้ข้างใต้ตานิดหน่อย ทำตรงขอบตาค่ะ ท้ายดึงเอาไอตัวสกอตเทปออกได้เลยค่ะ ไหมพอเสร็จแล้วมันจะคล้ายๆแบบนี้ ให้โอ้ย ไอตัวแปรง ใช้ด้านนี้นะคะนี่ ไปตรงตา ค่อยๆค่อยๆแตะไป พอเสร็จแล้วมันจะคล้ายๆแบบนี้ค่ะ
เสร็จยังลูก
ยังเพิ่งถึงตาไหน ถ้ามันเลอะนิดหน่อยไม่เป็นไรใช้ลิปอีกก็ได้ค่ะ ต่อไปใช้ลิปติกหรือ lip liner สำหรับเราใช้เป็น lip liner ค่ะ เอาที่ปากแบบนี้ เฉดไม่ต้องเฉดสีนี้ก็ได้นะคะ เฉดอะไรก็ได้ ขนาดไปมันมีสียังพอได้เลย
ปากแห้งนะเราไปเติมลิปด้วยนะลูก แกะปากหรือเปล่าเนี่ยดูลึกๆเนี่ย
ไม่ได้แกะด้วยซ้ำ เห็นปาก แต่แบบพอเสร็จเป็นปากนิดหน่อย แล้วก็อย่าลืมทำตรงข้างบนปากด้วยค่ะ ถ้ามันสีเข้มเกินไปนะไม่เป็นไรหรอกค่ะ ใช้ทิชชู่ก็ได้ ใช้อย่างนี้เลยค่ะ พับครึ่ง นี่ ให้ถือตัวทิชชู่จนกว่าหนูจะบอกว่าเอาออก
พอแล้วลูก หมดแล้วไม่มีสีแล้ว
โอเคแค่นี้ นี่เลยถ้ามีเลอะไม่เป็นไรค่ะตัวทิชชู่กรีดออก ทิชชู่มันช่วยได้เยอะมากเลยเชียว สุดท้ายทำให้มันเสร็จค่ะโดยการเอาตรงนี้ตัวคอนซีลเลอร์หรือรองพื้นเธอไปตรงที่มันมีที่มันไม่สวย ตัวแต่งหน้าจริงมันนานนิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะ มันจะดูแปลกหน่อยค่ะแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงใช้ตัวพับเธออีกครั้งหนึ่งแล้วก็แตะตรงนั้นเลยค่ะ ถ้าเดี๋ยวให้มันดีขึ้นใช้ตัวแปรงอายแชโดว์กับตัวทิชชู่ไปป้ายตรงทิชชู่เลยค่ะ ที่ตัวที่ใช้ไปมันหาย แบบนี้ ให้ตัวแปรงอายแช โดว์กับไอตัวพับใช้ด้วยกันมันจะยิ่งดีค่ะ นะคะมันดูจะไม่ค่อยเห็นด้วยซ้ำ แรกใช้ตัวแปรงอายแชโดว์ก่อนที่จะใช้พับ แบบนี้ค่ะ ใช้พับเธอทำให้มันดูเนียนๆค่ะ ทำให้มันดูสวยๆด้วยไม่ใช่เนียนอย่างเดียวนะคะ แบบนี้ ถ้าพอแต่งหน้าอยู่มันจะดีมากที่ถ้าเธอมัดผมนะคะ ผมไม่งั้นเดี๋ยวผมอะไรสักอย่างประมาณนั้น ยิ่งถ้าเธอผมยาวค่ะ
อืม
ถ้าเสร็จเอาผมออกได้เลย
อืม
นะคะแบบนี้
อืม อ่ะ
แล้วก็อย่าลืมแล้วก็อย่าลืมน้ำทาตาอีกด้านหนึ่งด้วยค่ะ
นี่เพิ่งไม่เสร็จอีกเหรอเพิ่งครึ่งทางเหรอ
เหลือตาอีกข้างหนึ่งก็เสร็จแล้วแม่ แค่นี้เอง แล้วแค่ตาอีกข้างหนึ่งเอง ไม่ใช่ครึ่งทาง พอเธอไอตัวคือไอตัวครึ่งนี้คือแต่งไปแล้วฝั่ง ทั้งตาทั้งหน้าค่ะแต่ฝั่งนี้คือจะเหลือแค่ตานิดหน่อย เหมือนเดิมมีตัว step มันก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเธอ แต่ก่อนที่จะทาตานะให้ทำอีกที่มันดีมากถ้าเธออยากทำให้มัน ถ้าอยากทำให้มันดีขึ้นอีกให้ใช้ตัว ไฮไลท์ถ้าเธอไม่มีไฮไลท์เหมือนเราไม่เป็นไรใช้ตัวอายแชโดว์เฉดที่ใช้ไปแล้ว แล้วไปตรงนี้ใช้ตัวสกอตเทปช่วยไว้ได้ค่ะแค่ค่ะไอ้ไว้ใช้เป็น contour มากกว่า ค่อยๆทำค่ะ อันนี้ออกเหมือนด้านก่อน แล้วก็จะใช้แป้งอีกครั้งหนึ่ง ทำให้มันดูเนียนๆหน่อย ถ้าตกประมาณนิดหน่อยแบบนี้ แล้วเราจะทำตากันเลยนะคะ เหมือนเดิมอะค่ะติดสกอตเทป ตับตาค่ะแม่ นี่ อย่างแรกให้ทำเหมือนเดิมอะค่ะ ไปตัวทิชชู่ก่อนเพราะอาจจะมีอะไรตรงแปรงเธอก็ได้ แล้วก็เริ่มทาตัวอายแชโดว์ได้เลยค่ะ แบบนี้ ต่อไปใช้ไอตัว bronzer หรือตัวนั้นเหมือนเดิม ใช้เฉดไอตัวเฉดอันนี้มันยิ่งดีค่ะ ตรง นี้ค่ะ นี้ ค่อยๆถ้าเธออยากให้มันดีกว่านี้อีก มันมีวิธีนะคะ นี่ใช้เฉดนี้อันนี้ค่ะเฉดอันนี้นะ ทาเข้าไปแล้วก็ทาตรงกลางถ้าเธอมีตรงที่เธอยังไม่เอาถ้าเธอไม่เอาก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะให้ใช้เฉดนี้ แล้วก็เธอก็เสร็จแล้ว เธอให้ใช้ตัวแปรงอันนี้ครั้งหนึ่งค่ะ เอาไปทั่วหน้าเลยค่ะ อันนี้ค่ะ ใช้ตัวแปรงนะ ไปทั่วหน้าเลยให้มันดูเนียนหน่อยแล้วก็เธอก็ อันนี้คือ after แล้ว
อืม อืม